สวัสดีครับ อีกจากร้าน ilovegems ครับผม ร้านจิวเวลรี่เพชรสวยไฟดีมีแต่คนบอกต่อครับผม ช่วงนี้ work from home เป็นยังไงกันบ้างครับ ดีไหมครับสบายกันไหม ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยมี product ดีๆ มานำเสนออีกแล้วครับ ครั้งที่แล้วเรานำเสนอต่างหูก็ใช่ไหมครับ ใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมกลับไปกดดูกันด้วยนะครับ วันนี้อีกเลยมี product ตัวที่สองครับ เอาใจคู่รักที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเจอกันเพราะว่าอยู่กันแต่ในบ้านนะครับผม ก็คือแหวนคู่ครับผมทำไมถึงเป็นแหวนคู่ เพราะว่าแหวนคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่หน้าตาเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็มันเป็นสิ่งสัญลักษณ์แทนใจของของทั้งสองคนที่ช่วยให้ว่าเราสองคนจะรักกันมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่าระยะทางก็ไม่มีวันมาพรากจากเราได้แน่นอนใช่ไหมครับผม เอาโอเคครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า Promotion ช่วงนี้มันมีอะไรกันบ้าง นี่อีกขอนำเสนอเป็นเซตไปเลยครับ เอามาที่ชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งบอกไปเลยว่าคู่ละแล้วนะ คู่ละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น นี่อีกมีแหวน pink gold นะครับ เป็นแหวนคู่ pink gold สองวง คู่กัน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ต่อมา อันนี้เป็นแหวนคู่ white gold white gold สิบแปด เค แท้นะครับผม สิบแปด เค white gold แท้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเหมือนกัน แล้วก็อีกคู่หนึ่ง อันนี้มีเพชรเพิ่มมาด้วยอีกคนละด้านเม็ดละเม็ด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเช่นกันครับ ต่อมาเรามีรุ่นขึ้นมาอีกหน่อยนึง ขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ ก็จะเริ่มมีเพชรเม็ดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นี่นะครับผม มีทั้งหมดสามแบบ อันนี้มีเพชร ตรงกลางนี้มีเพชรสามเม็ด ได้นะครับ ถ้าเราจะเห็นเนี่ยก็คือมีด้านละสามเม็ด วงละสามเม็ด สวยงามมากเลยครับ ชอบวงไหนสามารถเลือกอันได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมีรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็คือรุ่นราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีเพชรเม็ดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ อ่า เท่าที่เห็นนี้นะครับ อืม อันนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาท และ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้กดไลค์กดแชร์ให้เพจของผมนะครับ ลดรับส่วนลดไปเลยหนึ่งอีก หนึ่งพัน บาท เหลือ หมื่นสองพัน หมื่นห้าพัน และ สองหมื่น อย่าลืมนะครับ ตอนนี้สินค้า Promotion มีถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น ถ้าใครสนใจรีบติดต่ออีมันมาได้เลยนะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ แล้วก็โทรศัพท์ติดต่อได้ทันทีได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถจัดส่งสินค้าได้ทาง Delivery หรือนัดรับส่งสินค้าก็ได้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจเราจะไม่ห่างกันนะครับ ขอบคุณมากครับ